สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ1บาทนะครับที่ว่ากันว่ามีทั้งหมดนั้น4,200,000เหรียญนั้นเป็นแบบไหนครับทุกคนตั้งใจฟังรายละเอียดของคลิปนี้ให้ดีๆนะครับว่าเหรียญ1บาท4 ล้าน 2นั้นเป็นเหรียญอะไรครับทุกคนครับเหรียญที่อยู่ในมือของคุณนี่นะครับอาจจะขายได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับให้ทุกคนสังเกตตามที่ผมบอกนะครับในส่วนของเหรียญที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับคือเหรียญที่ว่ากันว่ามีอยู่4,200,000เหรียญครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้จะมีด้วยกันอยู่2ราคาด้วยกันถ้าใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับแล้วก็ยินดีประเมินราคาให้กับเพื่อนๆครับทุกคนครับนี่คือเหรียญ1บาทนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้ นะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่9ครับเหรียญที่ผมจะพูดถึงนะครับฟังข้อมูลดีๆนะครับถ้าใครมีและขายได้นะครับมาดูด้านหลังของเหรียญครับนี่ฮะเหรียญที่ผมจะพูดถึงคือเหรียญนี้ครับ เหรียญ1บาทนี่นะครับที่มีราคาเล่นหาในตลาดนักสะสมผลิตออกมา4 ล้าน 2นั้นคือเหรียญนี้ฮะ นี่คือตัวอย่างเหรียญผลิต4 ล้าน 2นะครับคือเหรียญ1บาทปี 2529 ครับเหรียญ1บาทปี 2529 นั้นผลิตออกมา4 ล้าน 2 แสนเหรียญนะครับมีราคาเล่นหาในตลาดนักสะสมครับแต่ว่าเหรียญรุ่นนี้ถ้าทุกคนสังเกตเป็นจะขายได้ใน2ราคาครับคือแบบราคาไม่แพงกับราคาแพงครับราคาแพงเป็นอย่างไรราคาไม่แพงเป็นอย่างไรผมจะอธิบายจุดข้อสำคัญให้กับเพื่อนๆนักสะสมทราบกันนะครับในส่วนของเหรียญนี้ครับให้ทุกคนสังเกตดูนะครับนะฮะสังเกตง่ายๆฮะ2จุดง่ายๆที่ทุกคนต้องสังเกตเลยนะครับขออนุญาตซูมเหรียญนะครับเพื่อให้ทุกคนทราบกันนะครับว่าเหรียญ1บาท4 ล้าน 2ที่ผลิตออกมาทำไมขายได้แพงผลิตตั้งเยอะครับจุดที่ทุกคนต้องดูนะครับมีอยู่2จุดในส่วนของเหรียญปีนี้ครับคืออันดับแรกเลยต้องเป็นปี 2529 เท่านั้นเหรียญ1บาทครับจุดที่2ให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับถ้าเหรียญตรงนี้เป็นยาวๆแบบนี้นะครับเป็นช่อตรงนี้ยาวๆแบบนี้เห็นไหมครับเป็นเฟื้อยๆแบบนี้แบบนี้เขาเรียกว่าช่อยาวจะมีราคาแพงกว่า เหรียญนะครับผลิตออกมา4 ล้าน 2นะครับเหรียญ1บาทปี29นั้นมี2อย่างทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่ามี2บล็อกด้วยกันนะครับแต่ว่าข้อมูลการผลิตว่าบล็อกสั้นบล็อกยาวผลิตเท่าไหร่นั้นเรายังไม่พบข้อมูลนะครับนี่ฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นช่อยาวๆแบบนี้จะหายากกว่าและอีกเหรียญหนึ่งล่ะเหรียญหนึ่งเนี่ยสังเกตดูนะครับจะต่างกันนะครับทุกคนเป็นปี29เหมือนกันนะครับปี2529เหมือนกันแต่ว่าช่อตรงนี้จะสั้นๆ เห็นไหมครับนี่ฮะจะมีความต่างให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับนี่ฮะสั้นกับยาวนะครับถ้าสั้นจะถูกกว่าถ้ายาวจะแพงกว่านะครับใหม่ๆคมๆเนี่ยนะครับราคาหลักพันมีให้เห็นนะครับในส่วนของเหรียญนะครับเห็นไหมครับถ้าทุกคนสังเกตเป็นนี่นะครับจะรู้เลยว่าเหรียญที่ผลิต4,200,000เหรียญเนี่ยนะครับแบบนี้ถึงจะเรียกว่าเหรียญมีราคานะครับนี่ฮะ สังเกตดูนะครับช่อยาวแบบนี้จะแพงกว่าช่อสั้นนั้นจะถูกกว่านะครับนี่คือข้อมูลที่ถูกต้องนะครับในส่วนของเหรียญ1บาทที่ว่ากันว่า4ล้าน2นะครับแต่ว่าไม่ใช่ราคานะหลายคนเข้าใจผิดว่าเหรียญ4ล้าน2เหรียญ1บาทนั้นเป็นเหรียญที่มีราคา4ล้าน2แสนบาทไม่ใช่นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมา4ล้าน2แสนเหรียญครับแต่ว่าราคาเล่นหาคือหลักร้อยถึงหลักพันขึ้นอยู่กับบล็อกนะครับจะสั้นหรือยาวแค่นั้นเองถ้ายาวจะแพงกว่าถ้าสั้นนั้นจะถูกกว่าครับอีกหนึ่งเหรียญครับที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะนำไปขายนะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้สังเกตดูดีๆหน่อยนะครับดูดีๆก่อนนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปขายไปนี่ก็จะได้ในราคาที่ถูกแต่ถ้าทุกคนดูตามที่ผมบอกแล้วทุกคนจะขายได้แพงขึ้นนะครับคือเหรียญที่เป็นด้านหน้าเป็นภาพพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่ 9 คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนี่นะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับแล้วก็มีข้อความนะครับว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 แบบนี้ข้างหลังเป็นเหรียญอะไรครับ ผมจะพูดถึงเหรียญนี้ครับสำหรับเหรียญที่2นะครับเหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับหลายคนนี้นะครับบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมวันนั้นบอกว่ามีราคาเป็นพัน 2,000 บาทแล้ววันนี้ทำไมประเมินกัน 20-30 บาทนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับทุกคนเหรียญที่เป็นคุดแบบนี้นะครับ นะฮะปี 2517 เนี่ย1บาทเนี่ยผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับตามข้อมูลอยู่ที่200 กว่าล้าน200 กว่าล้านเป็นไปไม่ได้ที่จะมีราคาเป็นพัน 2,000 ใช่ไหมครับแต่ว่านะครับสิ่งที่เป็นไปได้นั้นมันมีจุดให้ดูครับ มันจะมีความแปลกอยู่ในตัวของเหรียญนิดนึง นะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนักสะสมดูเป็นเนี่ย ก็จะเข้าใจว่าแบบนี้นี่นาที่มีราคาสูงแบบนี้นี่นามีราคาต่ำงั้นหรือผมจะให้ดูเหรียญนี้เหรียญที่มีราคาสูงเป็นแบบไหนนะครับเอาเป็นว่าสูงกว่าปกติสูงกว่า UNC นั่นคือมีลักษณะแบบนี้นะครับมีจุดเล็กๆให้ทุกคนดูเนี่ยให้ทุกคนสังเกตเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเหรียญของคุณเป็นขวางแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับมี300แน่นอน สำหรับสภาพอย่างนี้นะฮะสภาพอย่างนี้มี300แน่นอนแต่ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆมี500แต่ถ้าขนาดเดียวกันถ้าหมุนแล้วปรากฏว่าหน้าหลังหันขึ้นเลยมีราคาเป็นพันครับทุกคนครับ นี่คือจุดที่ผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆทราบกันนะครับว่าเหรียญที่มีราคาสูงกับมีราคาต่ำนั้นเขาเล่นกันแบบไหนในตลาดนักสะสมนี่คือข้อมูลที่ถูกต้องนะครับทุกคนครับนี่ฮะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญที่บอกว่ามีราคาเป็นหมื่นสองหมื่นนั้นเป็นยังไงอาจารย์นะครับต้องขออนุญาตบอกอย่างนี้ไม่ใช่เหรียญ1บาทครับแต่ถ้าเป็นรูปทรงกลมแบบนี้นะครับเป็นคุดแบบนี้นะครับต้องเป็นเหรียญ5บาทครับ แบบนั้นหลักหมื่นมีให้เห็นครับถ้าใครเจอแบบกลมๆเป็นคุดแบบนี้แล้วเขียนคำว่า5บาทนั่นแหละฮะเหรียญแพงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับขอให้ข้อมูลนี้นะครับกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับผมขอความกรุณาทุกคนนะครับถ้าใครเห็นดีมีประโยชน์ว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับขอความกรุณาเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับแชร์คลิปนี้ให้กับอาจารย์ Siam Channel หน่อยครับใครมีก็นำมาขายที่นี่ครับส่งภาพมาประเมินราคาได้ที่ ID Line ของเราด้วยครับ สยาม FC 555 ครับถ้าตรงที่เรารับซื้อยินดีประเมินราคากลับทันทีหน้าที่อ่านข้อความนี้ครับถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะเนื่องจากมีสมาชิกนั้นติดต่อเข้ามาจำนวนมากในแต่ละวันนั่นเองครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม Siam Channel ครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์ครับขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับทุกท่านครับ